สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้พามาดูเครื่องเสียงจิ๋วครับ อู้ รถแห่รถแห่ โอ้ สวัสดีครับพี่
สายมีนะ
อันนี้เจ้าพี่ รถใครอะครับรถพี่เหรอรถทำหมดเท่าไหร่เนี่ย
เกือบ400,000 กว่าบาทครับ
400,000เหรอ โอ้ อันนี้ใช้แห่แบบไหนอะพี่
ก็แห่งานทั่วไปแหละครับมัน
แห่งานทั่วไป
งานบวชงานแต่ง
โอ้แถวโคราชเขาเล่นรถจิ๋วกันเหรอ
ครับ
โอ้ ดังดีไหมพี่เนี่ย
ก็
เอาเรื่องอยู่ใช่ไหม
เอาเรื่องอยู่ครับ
โอ้ นี่เหรอเบอร์ติดต่อ 0818767231
บ้านเฮาได้เป็นหยัง
ฮะ
เอาไว้เปิดบ้านเฮาได้เป็นหยัง
เออ พี่รับงานอยู่เท่าไหร่อะเนี่ย
ไหนครับ
รับงานเท่าไหร่อะ
ก็อยู่7,500 8,000ครับ
7,500 8,000อู้ แล้วเอารถไล่ลากอะพี่
ไหนครับ
เอารถไล่ลากอะ หรือตั้งไว้เฉยๆ
เวลาแห่อ้อมโบสถ์แล้วก็เข็นเอาไถเอา
อ๋อเข็นเอา โอ้
เวลาถ้าแห่ไกลเราก็ขึ้นปิกอัพ
เป็นปิกอัพอันนี้ลากได้เหรอพี่
ได้ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ โอ้ เพิ่งเคยเห็น
ครับ
อันนี้เล่นสดเลยเหรอ
เป็นอิเล็กโทรนสดครับ
โอ้ ขอ VIP ด้วยครับ สุดจัดเลยนะ งบประมาณนี้เยอะจัดเลยครับ400,000ดูดิ โอ้โห รถแห่ ซุปเปอร์จิ๋วโคราช โอ้มีหลายคันเลยครับ พามาดู นี่นะ สุดจัดเลยครับ อันนี้เข็นครับเข็น มีหลายเจ้าครับ ตัวประกวดเลยนะ ทุกคน เข็นเอานะ เข็นเอา โอ้สวยจัดเลยนะทุกคน ดูดิ โจเชฟ ขนาดจิ๋วกันนี้ก็ โอเคนะทุกคน พกพาสะดวก ดูดิ นี่เป็นไม้ครับไม้ น่าจะเป็นไม้อัดนะ ไม้อัด พูดแต่เขาทำสวยมากเลยครับทำสวยมาก ใครไม่เคยเห็นก็มาดูโซนโคราชได้ครับ โคราชนี่เยอะจัดเลยนะ ดูดิ หมดประมาณ 4-5 แสนครับ ครึ่งล้าน ได้อยู่ โอ้ นู่น มาเยอะมากเลย เอา นี่คันหนึ่งครับหลายมาก รถแห่มินิ เยอะมากเยอะมาก มาเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ เป็นไงล่ะ เอาเรื่องนะทุกคน วันนี้เป็นทีมงาน เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นบ้างครับ
ขอเชิญใช้ความมันให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้
นี่พามาดูทางนี้ มาดูคันนี้หน่อยครับ
โอ้โหวันนี้
โอ้ ต้องใช้รางนะ เดี๋ยวไหล พี่ขนมาเหรอ ขนมาเหรอ เอารถกระบะขนมาเหรอครับ โอ้ เอาขึ้นยังไงอะเข็นขึ้นไหวเหรอ อ๋อ มีวินด้วย นู่นมีวิน ต้องเอาวินลากขึ้นครับ โอ้ มีรางด้วยครับ เอารถกระบะขนมาเลยนะ
แล้วก็ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับคุณลุงสำรวยขออนุญาตนิดหนึ่ง นะครับวันนี้ท่านประธาน พิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
โอ้โห
ท่านสสนะครับอภิชา
เอาจัดครับ
นะครับเลิศวัฒนธรรม วันนี้มาร่วมภารกิจนะครับโรงเรียนด้วยนะครับ
นี่อยู่โคราชครับโคราช พี่ทำอะไร เติมน้ำมันเหรอ
เดินทางมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
โอ้ พี่ทำหมดเท่าไหร่เนี่ย
ว่าที่ขณะนี้
ฮะพี่
ท่านประธานพิธี
ครับทำหมดเท่าไหร่อะรถแห่เนี่ย
ถ้าเต็มที่ก็ประมาณ500ครับ
ต้องบอก
ฮะ
ตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้นะ
มาถึงแล้ว
ไม่
เป็น
เบ็ดเสร็จทั้งคันเนี่ย
ใช่
ประมาณ500,000กว่าบาท
500,000 อ๋อประมาณนี้เนาะ
ขวัญใจของชาวอำเภอโชคชัย
อืม
ท่านมารอนานแล้วด้วยนะครับมาดูว่าประชาชนแค่ไหนกันเชียว
เดี๋ยว
แค่ไหน
เติมเครื่องปั่นไฟหน่อยครับ
นะครับนี่คือสโลแกนของท่านเลย เป็นคนที่ประชาชนรักมาก ครับผมนะครับท่านสส นะครับเดินทางมาถึงแล้วครับซึ่งในขณะนี้นะครับ
เติมเบนซินเหรอ เป็นเครื่องเบนซินนะ
ครับผมและนอกจากนี้นะครับผมทราบว่าท่านสจจะเดินทางเข้ามาร่วมด้วยนะครับพี่น้องชาวเมือง
เป็นขวัญใจ
นะครับสุดจัด
เป็นขวัญใจของประชาชน
คุณลุงสำรองสุดจ่าที่นะครับอันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ป.4
ไปสอบถามดู
ไปดูใช่ไหมป.4 หลายรุ่น
แกว่าเติมหมดประมาณ500กว่าบาทครับ
รุ่นเดือดก็มีรุ่นไม่เดือดก็มี นะครับขอบคุณไปยังท่านประธานในพิธีนะครับ บางคนก็ว่าป.4 รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้าย
ถ้าแม่แกเซ็กก่อนจะแห่ก่อนให้เจ๊
โอ้ โห เราจะอยู่ได้ไหม
โอ้โห
เราจะอยู่ได้
เป็นรถแห่ขนาดจิ๋วครับ แต่เสียงนี้น่าจะไม่จิ๋วนะทุกคน น่าจะไม่จิ๋ว
รุ่นนี้คือรุ่นเป็นรุ่นใหญ่รุ่น
หนักเท่าไหร่เนี่ย
อาจารย์รุ่น
เป็นตันเหมือนกันนะ หนักเอาเรื่องเหมือนกันครับ
ป.4 โอ้โห พี่น้องเลยนะครับป.4 สุดท้ายของบ้านคุณโจใหญ่ถ้ารุ่นนั้นจะกลายเป็นป.5 ป.6 ถ้ารุ่น
แจ๋วเลยครับสวยมาก
2499 ก็จะเป็นรุ่นที่กำลังจะเปลี่ยนพ.ศ.
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม